ป๊าป๊าก็มา
ป๊าป๊าพากันไปซื้อหอย
ป๊าป๊าก็มา
มาไม่ทันเลย
โอ้ยพอกัน
สวัสดีค่ะแม่ พ่อขันใช่คือเป็นตาหักแท้
ใช้อุ้ง
ไม่ใช่อนาคตก็จะเป็นอย่างนี้แหละเพราะการใช่
บอเจ้าขายาวอยู่
อุ้ยแรงเนาะ
พอกระใช้นั่นแล้วอะไร
อันนี้เป็นอีหยัง
เราพอกันใช่นั่งดีๆนะครับ กินครกไหม
ขนมครก
พากันย่างครับป้าป๋าเนี่ยไปย่างเบิ่งงานอยู่
พ่อได้ได้คลิปแล้วพ่อ
พ่อนอนตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสี่โมงแรง
อีลีน่ะ เมื่อยบอกหรือจังได
แดด
เอาชุดมาเอาว่าท่านแล้วยังไปเที่ยว
อุ้ย
เบบี
ต้นอีกบอก
พี่สบายยังมาดมดัก
โอ้โห
หวานบ้าพอ
เอาได้อยู่ไหนคะ
อืมไม่กินอยู่นี่
ร้านไหน
ยังไงใกล้
ไม่กินอยู่นี่เราจะได้กินน้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เสียโนโอ้ยคือว่าพูดอะไรหาย
อันนั้นประมาณตีปอมแปมประมาณตีมือเนี่ย
บอลเนาะก็เราไปเหยียบย่ายย่ายแล้วป่วย
อ๋อใช่เพราะว่ายายไม่สบาย
พอกันใช่มาสั่งกินเลยนะสิได้กิน
แมนเด็กๆเขาสั่งกินเลย
พอออกเงินได้หละบ่ออก
กินน้ำ
วันนี้รู้ไหมใครจะเลี้ยง
พอกันใช่
หมอนอิงจะเลี้ยง
เลี้ยงเลยค่ะ เลี้ยงเลยเลี้ยงเลยรอโอกาสนี้มานานแล้วขอบคุณที่ให้โอกาส
อุ้ย
ไปย่ามใดกะแม่หน่อยก็พอนุ่นตีกะ
บอกแล้วหิวเขาก็ให้ไม่กินมาอย่ามาถามหาของน้ำ
เดี๋ยวฉีดสลองสี่หมื่นซับให้ก็ได้ กินมาพอกัน
เบิ่งดีๆแล้วมันบ่มีขันเด้ขี่แล้วเพิ่นว่าขัน
เอาขันออกมาบอก
เอามือกรอบกรอบเธอเนาะ
ไอเบียร์ว่าอยู่
เอาอีมันบ่มีขัน
เจ้าเลยบอกไอเบียร์ว่าจังได
แล้วก็
ให้เอาใส่ในหันเลยบอกให้ลงอ่างเลยบอก
เคยเด้เคยแบบว่าบ่มีขันเห็นไหม
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ฮะ
เฮ็ดจังได
พอกระถอดกางเกงในแล้วเศษโหลด
เอ้า
นึกว่าไม่ลงอ่างไงเขา
แล้วก็ทิมเรื่องเกงในฮะ
แล้วไม่ใส่
ไม่ใส่เลย
ถ้ามีถุงเท้าคงจะเป็นถุงเท้าบอแต่ว่าอุ้ยคนหูเด้
คือบอก
แล้วบอใส่
ตอนนั้นใส่เกือบแตะ
เอ๊ะ
เล็ดบ่ไปเลย
โอ้
หาบ่นิทานสโนไว้บ่เลี้ยงเขียให้ข่อยนะบ่แล้วข่อยใส่นี่
ไอ้ยา
อ้าว
พร้อมบวกใส่นะ
เสียร้านไอ้ไอ้ไอ้ตรงมุมนี่เด้อของน้ำผมขอ
พี่บอกแล้ว
เออไปกินก่อน
โอ้ยชอบบอกเรื่องขี้ในกินบ่ลง
พอการใช้เมื่อไหร่คอยไปเห็น
พี่เปาสวัสดีครับ
เอาอีกแล้วพอแล้ว
พี่เปาสวัสดีค่ะ
พูดออกมาพูดออกมา
เอาวะนี่เอาพอชิตาเจ้ากินอะไรบ่
นี่ยังฮะ
ไปสร้างหมออันนั้นไหม
ไปคนเจอ
อยู่อยู่ร้านอยู่หม่องไหนเดี๋ยวจะไปสร้างมา
เดี๋ยวอยู่บริการใช้
หาไปกุ้งเลย
ห้องน้ำอยู่ไหน
กุ้งร้านอยู่หมองไหน
หมอ
มอนี่ไหม
หมอไฟนี่ไหม
ไม่ได้ถามหาร้านนั่นไหม
โอ้ยเลยหันเลยทางรถท่านเลยรถหกล้อน่ะ
จัว
หมอนี่ไหม
มาแบบมาทางซ้ายซูมเอาเหรอ
ว่าร้าน
ถ่ายเด้อถ่ายเด้อ
เขาซูมเอาเขาว่าเขาอยาก
โอ้นึกว่ามันมีขายอยู่นี่
ถ่ายบ่ แม่หน่อยแค่เนี่ยละบ่
มันเกี่ยวกับหยัง
เป็นอื้อลือบ่
มันเกี่ยวกับหยัง
ความดันเป็นยังไง
มี
คอยว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความดันแล้วนะ
แปดร้อยว่ามันซอกคุณ
เออมันมัน
แล้วเป็นเกิด
หัก
แอบซอก
เราเป็นเกิด
อ้วก อ้วกมีอาหาร
พวกพวกเบิดเลย เอาหอดเพียพอชีตาเป็นงานสวัสดี
บ่แสบท้องแม่นบ่ค่ะ
แสบ
กระเพาะเหล้า
ก็พอเอาขึ้นเป็นหลายโรคแท้
เอาจริง
แม่แกกินยาเยอะเนาะทีนี้มันก็กัดใช่ไหมเป็นโรคกระเพาะ
ๆ ใช่เพราะปกติเขาก็จะให้กินยาก่อนอาหารอยู่แล้วใช่ไหมแม่หน่อยมีไหมยาก่อนอาหาร เออยาเคลือบกระเพาะ
คือคอยเนี่ยบ่เป็นดังเลยเพราะ
พอชิตะพอชิตะว่าไปหา
พอไปกินข้าวไรเลย
ไปเบิ่งหมอต้มไฟ
คอยนอนนี่
ไปเออไปเบิ่งหมอต้มไฟ
การใช้หูบอว่ามันสิกินเขาหลาย
หมอไฟนี่ไหม
เขาไว้แล้ว
คอยบ่หิวเลยมืดมืด
แม่แม่หน่อยต้องกินน้อยๆ แต่บ่อยครั้งเอา
แม่หน่อยบ่ได้กินหลายแม่หน่อยบ่เคยกินหลาย
กินน้อยๆ แต่บ่อยครั้ง
เออกับสิย่างไปหาร้านนั่นละ
มันถึงจะได้แบบว่าท้องไม่ว่าง ถ้าท้องมันว่างมันก็ทำให้มันปวด
สร้างสร้างปลาหมึกหลายๆเด้อ
ครับครับเดี๋ยวจะไป
จะบ่บวมบ่หนู
แก้วห่อนชีวิตปลาหมึกคือ
ปลาหมึกมันจะบ่บวมอีกบ่
เจ้าห่อนบ่มีปลาหมึกเด้มันว่าแม่จิ้มจุ่ม มันไม่ใช่ไอ้ชาบู
ว่าหันว่าหันเราอุตส่าห์บอกว่ากินเบา
แม่ห้ามกินแอปเปิลสโนไวท์กินแอปเปิลแล้วมันสิตาย
ๆ เออ ใช่ เจะมีกบบอ
แล้วเป็นสโนไวท์แม่เป็นหลาแม่เป็นแม่ของสโนไวท์เขาห้ามกินแบบแอปเปิล
เดี๋ยวมาเป็นเขาสนุกใหม่ต่อ
พาพาไปยิงปืน
ไม่อย่างเอิญผิดคนหรือเปล่า แม่ของสโนไวท์เขากินแบบแอปเปิลบักแอปเปิลไม่ใช่ยาพิษแม่มดไม่ใช่
เอา
โมเมนต์รถไฟมารถไฟมาแล้ว คนบักหลาย
โอ๊ย
อยู่นี่เด้อ
ไปนะ
หางานบ่อืดเด้
ไปแม่ยังไปละเรียนไป
ที่หนึ่งรู้แล้วนะเล่นที่ไหน
ที่ไหน
คะแม่ที่ไหนคะพ่อที่ไหนคะยาย
ใช่ไหมที่ไหนคะแม่
น่า
ที่ไหนแม่
น่าจะสระแก้วประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
วัฒนานครเหรอ
เก้าเก้าเหรอ
สระแก้ว
วัฒนานครก่อนกันสิเก็บเงินไป
ไป
ไปซื้อเก้าอี้มาล่อขายกัน
ไปกันเลย
เก้าอี้ขายไอ้นั้นให้นั่งใช่ไหม
ไปได้
มือมือนี้
มาขายตลอดเลย
มือนี้น้องข่อยมาบ่
มามาแต่งหนาแล้วมันไปลำบาก
โอ้
เป็นอะไรไหม
พี่ปาล์มเขา
โอ้ยใส่รองเท้า
ประมาณพออีกจากบาทจากไปสักแก้วจักโลสองร้อยกิโลเนาะ
พี่เปาใส่ได้ไหมนี่
สามร้อยบ่
สีม่วง
ไกลอยู่หรอ
ไปไหนจ๊ะ
เห็นปะระยุบระยับดีปะ
เขาเขาเขาพิมพ์มาบอกว่าวันที่หนึ่งเล่นอยู่สระแก้วนะเห็นป้ายอยู่เขาบอกไกลอยู่ใกล้กรุงเทพไหมวันที่สองกันนวะวันนี้วันที่สองก็เป็นนวะ
เจ้าเป็นผู้จัดดิ
กุ้งปีกุ้งเองออก
รู้แล้วผู้จัดตัวจริงอยู่นี่
ผู้ใดมาเดียวบอก
เจ้านี่แหละ
นั่นแหละโอเค
บอกคอยไล่สดอันเอฟซีบอกคอยไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปสระแก้วยังบอกไก่
ผู้จัดตัวจริงอยู่นี่
กำนันการชัย
การไทยเอนเตอร์เทนเมนต์กำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
บ่แน่ดิบ่แน่ดิมันกับบ่แน่ดิ
เนี่ย
อนาคต
การชัยเอนเตอร์เทนเมนต์
ไอ้การใช้
พ่อไปส่งโลให้
ทำลายเจ้าแล้ว
พ่อไปส่งโลให้ผู้ชายบอกคุณมาบอกให้ละฟัง
โล่อย่าง
พ่อไปส่งโลให้ผู้ใด
โลเคชั่น
โลให้ผู้ชาย
ให้พ่อเอก
เด็กพ่อเอกมีแฟนเราเจ้ายังไม่อยู่
สิไปซื้อแนวมาให้กินอยู่นี่ล่ะไปมันสิบ่ได้แนวกิน
เออ
แมนที่ลีไป
ก้นหุ่มรถแล้ว
คนบักหลาย
มันบักหลายเลย
ไปแต่ไปซื้อที่หากิน
เออ
เวลาไปซื้ออย่าง
ไม่งั้นหน่อยไปผู้เดียวก็ถือหุ่มคือเก่า
โอ้โหมรอก
ไม่หน่อยว่าเป็นคนดัง
เอ้ยเพราะแม่หน่อยแม่หน่อยเป็นความดัน
ไม่ใช่
แม่หน่อยเป็น
ความดัน
ความดัน
คนดัง
ไม่คนดัน
ไม่ใช่แม่หน่อยไม่ใช่คนดังเพราะมีคนดังให้อยู่แล้ว ดังไฟ
ไงดังไฟ
เออดังไฟไง
ของไม่ให้กิน
ถ้าพี่มอสมาต้องไปให้คนอื่นไป
มันจะมี YouTube อยู่หลาย ๆ ช่องเดี๋ยวที่ว่าทายบ่ปากบ่เบาเดี๋ยวอาศัยเสียงผู้อื่น
คอยนี่ละผู้หนึ่ง
มาหาแม่มาดูมา มาโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่